ขอโอกาสครับ อยากทราบว่าผู้ที่ไม่ได้สดับกับ ผู้ที่ได้สดับครับ แล้วอานิสงส์ของผู้ที่ได้สดับมีอานิสงส์อย่างไรครับ
นี่ไง
ผมเป็นผู้ใหม่ครับ
ก็ที่เพิ่งอ่านไปเนี่ยเวลา สุข กระทบหรือความทุกข์กระทบเนี่ย นะ เขาจะไม่เพลิดเพลินไม่ปล้ำสรรเสริญเขาจะมี เครื่องมือในการดับ เวลาปุถุชนเนี่ยโดนความทุกข์กระทบมาเนี่ย ก็จะ หาทางออกจากทุกข์ไม่ได้ ส่วนใหญ่พระองค์บอกก็จะน้อม นึกไปถึง กามสุข ก็จะไปวิ่งแสวงหาสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อย่างนี้ เพื่อมาดับ ทุกขเวทนาที่ถูกต้อง นั่นเป็นปุถุชน ดังนั้น ปุถุชนที่ได้รับทุกขเวทนาเนี่ย เขาก็จม อยู่กับทุกขเวทนา เมาหมกอยู่กับทุกขเวทนาปฏิฆานุสัยก็นอนตามนิสัย ที่เป็นแบบนั้น นะ แล้วพอเขาวิ่งไปหากามสุข เขาก็เพลิดเพลินต่อกามสุขเพราะเขาต้องการดับทุกข์ตรงนี้ อนุสัยคือราคะก็นอนตามก็คือนิสัยความเคยชินใน ความสุข นะ ก็นอนตามเขาเป็น ราคานุสัย ดังนั้นพวกนี้ก็จะ มีการเกิดใหม่อีก นะ ดังนั้นเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นมาเนี่ยพวกนี้จะเหมือนกับ บุรุษที่ถูกยิงด้วยลูกศรสองดอก นะ คือทุกข์กายไม่พอทุกข์ใจอีก แต่ถ้าคนที่ได้สดับเนี่ย อริยสาวกผู้ได้สดับเนี่ยเขามีปัญญาละที่จะ ออกจากความทุกข์นั้นตามความเป็นจริงโดยไม่ต้องไปวิ่งแสวงหากามสุข เขาก็มองทุกเวทนานั้นเนี่ยเป็นของไม่เที่ยง เพราะพระศาสดาบอกว่าเวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ นะ เขาเห็นเหตุเกิดเห็นความตั้งอยู่ไม่ได้ความดับไปของเวทนา เขาเห็นตัวตนของเวทนาว่ามีชั่วคราว ไม่ได้มีถาวร เป็นอนัตตา ด้วยการที่เขาเห็นอยู่อย่างนี้เขาจะถอนความยึดมั่นออกมาได้ คนนั้นก็เท่ากับโดนลูกศรยิงดอกเดียว ทุกข์ทางกายอย่างเดียวไม่ต้องมีความทุกข์ทางใจ เพราะว่า รู้แล้วว่าทุกขเวทนาเนี่ยไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ผัสสะหรือสัมผัสที่ทำให้เกิดทุกข์เนี่ยก็ไม่ใช่ของเราอีก อันนี้คือปัญญาของเขานี่คือความแตกต่างกัน นะ ดังนั้นเวลาจะตายเนี่ย อริยสาวกผู้ได้สดับก็จะมีสติมีสัมปชัญญะรอคอยการตาย จะไม่ตายด้วยความขาดสติ นะ ถึงความหลงไหล นะ ก็จะมีการประพฤติปฏิบัติ จนกระทั่งมีการกระทำกาละ กายแตกทำลาย นั้นคติ ที่ไปหรือภพใหม่ของเขาก็สามารถหมดไปได้ เพราะก็เห็นโทษของมัน นะ แม้อวิชชา แม้อทุกขมสุขเนี่ยคือไม่ทุกข์ไม่สุขเนี่ย เขากระทบ แต่เขาก็ไม่เพลิดเพลิน ในอทุกขมสุขความเฉยๆเนี่ย เขาเห็นด้วยว่า มีความเกิดและมีความดับ ไม่ได้เป็นสิ่งถาวร นะ ดังนั้น เขามองเห็นอยู่อย่างเนี้ยก็เรียกว่า เขากำลังละอวิชชานุสัยได้ นะ ความไม่รู้ ไม่งั้นเวลาคนเรา อยู่อุเบกขา หรือได้อทุกขมสุขแล้วเนี่ยก็ คิดว่าอันเนี้ยสุดแล้ว ดีแล้ว แต่ไม่ยอมเห็นต่อไปว่า อุเบกขาเนี่ยก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ดับไปได้เหมือนกัน ยังไม่ใช่นิพพานธาตุยา ไม่ใช่นิพพานธาตุ ก็ต้องปล่อยวางอุเบกขาอีกทีหนึ่ง แต่เวลาเสวยอารมณ์เวลาอยู่ทั้งโลกเนี่ยก็ต้องเสวยอารมณ์อุเบกขานี่แหละ เพราะเป็นอารมณ์ที่ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น อันนี้ก็คือความแตกต่างกันนะเป็นอย่างนี้ นะมีเพิ่มเติมไหม
ขอโอกาสครับ ทีนี้ผมไม่อยากเป็น สัตว์นรกและสัตว์เดรัจฉานและเปรตวิสัยทำยังไงถึงจะหลุดพ้นได้ตรงนี้ครับ
ก็ต้องพยายามเป็นโสดาบันให้ได้เอาขั้นต้นนะ ไม่มีใครอยากเป็นนะ ทุกขติเนี่ยไม่มีใครอยากได้ แต่ความที่โอรัมภาคิยสังโยชน์เนี่ย มันเป็นของมีกำลัง ไม่มีใครอยากมิจฉาวาจาแต่ สติมันไม่ทัน นะ ไม่มีใครอยากมิจฉากัมมันตะแต่มันไม่ทัน ดังนั้นเราก็ต้องฝึกค่อยๆฝึก ทำเรื่อยๆ ฝึกไม่ให้เพลินไปกับอารมณ์ ไม่ให้เพลินไปกับอารมณ์ เวลาจิตไปรับรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแล้วเนี่ยพยายาม กลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักนะกายของเรา นะ อย่าปล่อยให้จิตเพลินไปกับอารมณ์ ทำอย่างนี้เรื่อยๆ เท่ากับเรากำลังละ ตัณหาในการสร้างภพ นะ ภพใหม่ที่จะเกิดต่อไปของเราก็จะไม่มีมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงไป นะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ เป็นวิธีที่พระศาสดาทรงใช้ด้วยพระองค์เอง คือกายคตาสติหรืออานาปานสติ การเอาจิตตั้งอยู่ที่กายหรืออยู่ที่ลมหายใจของตัวเอง เพราะลมหายใจของตัวเองเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย นะ ดังนั้นพระศาสดาก็ให้เอาจิตมาตั้งไว้ที่กาย จิตตั้งอยู่สี่ที่วิญญาณฐิติสี่ นะ ตั้งอยู่ในกายบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างวิญญาณบ้าง เราก็เอามาตั้งที่กายไว้ที่เดียว นะ เวลามันจะไปตั้งในนามธรรมใดๆเนี่ย ก็ให้เรารู้ตัวให้ไว บางทีเราก็เพลินไป เพลินคิดไปยาว รู้ตัวเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น นะ พอเราฝึกบ่อยๆทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเคยชิน เกิดนิสัยใหม่ นะ เกิดอุปนิสัย นิสัยฝั่งกุศลฝั่งดี ที่เราหมั่นทำเรื่อยๆไปชดเชย นะ ต่อไปอกุศลก็น้อยลงน้อยลงไป จนกระทั่งหมดไปในที่สุด ขณะที่อยู่กับลมหรืออยู่กับกายเนี่ยก็เป็นกุศลาสีเป็นกองกุศลที่แท้จริง